มโนถึงละนองละนองนี่มันเป็นเหมือนเมืองแบบสึกว่าเป็นเมืองดิบๆหน่อยอะรู้มาว่าฝนเยอะน่าจะเขียวเขียวไปที่อื่นอาจจะไปทำงานหนักกลับมามันก็เหมือนมาช้าเหมือนกลับมาบ้าน มาชาร์จพลังบางทีไปกรุงเทพอยู่เดือนหนึ่งมันก็ต้องกลับมาที่ละนองหรือไม่ใช,าช้ชีวิตธรรมดารธรรมดาตื่นเช้ามารถไม่ติดอากาศดีแสงแดดสวยเมืองที่เมืองเล็กๆที่ไม่น่าจะพุกพ้่านอะไรมากมีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับธรรมชาติ มโนว่าอย่างนั้นเป็นเมืองที่ไฟฝันว่าจะต้องไป นระนองคนระนองใจดีครับดีดีครับรู้สึกว่าเป็นเมืองแบบนี้แหละเป็นเมืองที่เราอยากไปเจอ อยากให้เขามาอยากต้อนรับก็เรียนรู้กันไปว่าเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นยังไงแล้วนักท่องเที่ยวจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเป็นยังไงก็ต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปรู้สึกว่าการที่ไปแล้วก็ได้สัมผัสกับมันได้อยู่กับมัน ใช้ชีวิตในจังหวะเดียวกันกับเมืองน้ำเนี่ยเราไปถึงแล้วพระบาทสมเด็กพระนเรนทรเจ้าอยู่หัวรละการที่ส่งโวด้าให้ขอสู้เดียรเป็นนายอากรณ์ดีบุคกประจำแขวงเมืองระนอง เร่งน้ำไหน it, มันนั้นถึงวัน <Wet> น <serves> <in> ี้เม <enjoying attacking> <fear> ืองละนองก็ครบรอบร5อยห้าสบาปีตอนนั้นท่านเป็นทั้งเจ้าเมืองเป็นทั้งศาลตัดสินใช่ไหมครับเป็นนายอากรตาสีใช่ไหมทุกอย่างอยู่ในตัวท่านหมดท่านไม่ได้เกิดที่เมืองไทยไม่ได้เกิดที่ละนองแต่ท่านมาอาศัยเมืองละนองแผ่นดินให่ทยอยู่ได้ความซื่อสัตว์ความกระตันุทของท่านนะครับ ถึงเราพื้นฐานจิตใจของคนไทยแล้วคือเขามีความจะตังยูกระตาวิธีพ่อแม่เขาอยู่ที่นี่บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่ถึงเขาจะไปทำงานที่อื่นมาสักกี่ปีสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมา รรรรเรียนถาปัตเพราะว่าเราอยากออกแบบบ้านด้วยตัวเองเราไม่ได้อยากเป็นสถาปนกที่โด่งดังอะไรหรอกเราแค<ม>่อยากแบบนำความรู้ที่เรามีที่เราเรีย,ยนนี้กลับมาทำบ้านหลังนี้ให้เสร็จ ก็เลือกที่จะกลับมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามายายันทำตามความฝันของเองด้วยตอนนี้ว่าเป็นกเกษตรกรใช่ครับแสดงว่าเห็นการเป็นกเกษตรกรของพ่อกับแม่ใช่คือเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาก็ไม่จําเป็นเนี่ยต้องเรียนสูงไม่จําเป็นเนี่ยต้องมีเงินเ,นเยอะแต่เขาก็มีความสุขนะคอบคัวเราก็อบูนอะไรเงเราจะอยู่ทําไมคนเดียวที่กรุงเทพ เราก็กลับอยู่กับเขาในช่วงเวลาที่ที่เขายังอยู่กับเราได้ตังเาหน,<ก>น่ามาใหม่นะคะเดี๋ยว<ก>จะปลูกฝักุ่งเพิ่ม,ๆๆก,มการที่เราเดินทางเนี่ย<ก>รเราไปเห็นสิ่งที่ไม่คุ้นชิน เราไปเข้าใจความคิดของคนอื่นมันทำให้เราไม่ขับแคบค่ะเราจะเปิดใจกว้างมากขึ้นมันทำให้เราโตนะคะมันทำให้เราเติบโต ก็คือการที่เราได้ไปสัมผัสที่มันแตกต่างเราที่มันแบบจะเติมเต็มชีวิตเราเลย คนที่มาอยากมาถ่ายซึ่งก็จะได้อย่างนั้นจริงๆคนก็อยู่กันเงียบๆก็คกออยู่ในอารมณ์ของตัวเองขางตัวเองกับน้ำร้อนและธรรมชาตมิมันได้กลับคืนสูตธรรมชาติบอกเลยว่าที่นี่ไม่แค้ที่หน,นเลยเพราะว่าท,ทุกอย่างมันเทอร์เฟตไปหมด ซึ่งธรรมชาติมีคนสร้างไว้ให้แล้วด้วยมันมีจังหวัดเดียวมั้งในเมืองไทยใช่ปะที่มีออนเซนสาธารณาแบบนี้ เพราะเรามีป่าเยอะมีต้นไม้เยอะทําให้ระนองเป็นจังหวัดที่มีฝนตกเยอะเรามีภูเขาเยอะแล้วก็ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็จะทําให้นักท่องเที่ยวมีความสุขกับธรรมชาติที่คนสวย การที่เขามีสิ่งที่เราไม่เคยชินนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เราอยากเดินทางไปหาเขาไงคนจีนบอกว่าไงรู้ไหมอยากดูว่าภูเขาสูงขนาดไหนให้ถอยไปดูไกลๆผมถอยไป20ปี่งเห็นความยิ่งใหญ่ กาแฟในในรนองผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแะดับสองของประเทศเลยแหละเป็นที่นิยมมากเมื่อก่อนอายกันใช่ไหมฮะอาชีพเกษตรกรปัจจุบันผมเหรฮะอาชีพเกษตรกรครับหวานนะนี่หวานจริงเลยนะคะเป็นเกษตรกรเนี่ย ไม่ไม่ใช่จังมันเป็นจังหวะแบบมันก็จึก๊กจึ๊กเหมือนกันนะแบบว่ามันมีจังหวะที่สนุกเหมือนกันแต่มันสนุกแบบแบบช้าๆแบบแบบแบบไม่ไม่ได้เร่งรีบอะแบบไม่กระชั้นไม่กระโชคหกห้าเบาๆ ผู้คนเป็นแบบนี้ผู้คนเป็นแบบนี้เพราะธรรมชาติรักนะรักแล้วก็เพราะผู้คนเป็นแบบนี้ธรรมชาติถึงคงอยู่แบบ 2 5งหเธอจ๋าเริ่มต้นจากความแปลกหน้าเมืองคุ้นชื่อแต่ไม่เคยรู้จัก ทายฉันด้วยรอยยิ้มในดวงตาเธอพาฉันลอยละล่องท่องไปในดินแดนแห่งความตา่างความหลากหลายของเธอช่างมีสเสน่ห์ภูเขาแม่น้ำทะเลโอบกอดฉัน มีที่ว่างให้มิตรภาพเติบโตเสมอฉันพบเธอแล้วฉันสัมผัสเธอแล้วฉันรักเธอเข้าแล้วรักนะระนอง